ครับก็สวัสดีนะครับแฟนๆเฮียตี๋ Adventure Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ ตรงกับวันสารทจีนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ อาจจะไปฉลองกับครอบครัวนะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีนะครับ ล่าสุดนะครับ มาบอก เล่าให้ทุกคน ที่เป็นแฟนๆ Intel นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศ ได้เฮกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ ล่าสุดนะครับ เราได้รับข้อมูลทางอีเมลเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ก็คือ Intel น่าจะกลับมา ต่อสู้กับ AMD แบบ เต็ม ที่นะครับ อีกทีนะครับในช่วงปีหน้านะครับ ตอนนี้ก็มีการเปิดเผยแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ที่เขาจะ ปล่อยออกมาในปีหน้า เพื่อมาต่อสู้กับทาง AMD นะครับ เรามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็คงหลาย ๆ ท่านคงจะทราบแล้วเนาะในช่วงเดือนหน้านี้ นะครับ ก็จะมี Lunar Lake ออกมานะครับ Lunar Lake ออกมาก็อย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังนะครับ ในคลิปก่อนๆหน้านี้ว่า จะออกมา เติมเต็มนะครับ ในส่วนของเกมมือถือ handheld ต่างๆ แล้วก็แล็ปท็อปโน้ตบุ๊กนะครับ อันนี้ก็จะ ทำตลาดในช่วงแรกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ เป็นตัวเล็กก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย Arrow Lake Mobile นะครับ Arrow Lake Mobile นี่ก็ถ้าพูดตรงๆ มันก็เหมือนจะ ตัว ส่วนขยายของ Lunar Lake นะครับ แต่ว่าอาจจะมีความแรงเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเป็น ออกมาในช่วงประมาณสักหลังเดือนมกราปี 2025 ไปแล้วนะครับ ก็คือช่วงแรกเนี่ยจะเป็น Lunar Lake ออกมาก่อน Lunar Lake ออกมาก็จะ มาเติมเต็มใน sector การแข่งขันก็คือ Ultra Low Power Mobile นะครับ ก็คือเป็น Ultra Low Power ตลาดกลุ่มที่เป็น Y Series ของ Intel เดิมนะครับ ก็คือหลายๆ คนเคยใช้ ตั้งแต่ยุค Skylake Mobile มาก็คงจะพอจะเดาได้นะครับว่า ตลาดกลุ่มนี้ก็คือพวกโน้ตบุ๊กที่เป็นลักษณะ light thin light and thin แล้วก็เป็นโน้ตบุ๊กเพื่องานธุรกิจนะครับทำงานออฟฟิศเล็กๆน้อยๆสามารถพกพาไปได้และใช้แบตเตอรี่ได้ยาว ประมาณสัก 24-48 ชั่วโมงต่อเนื่องนะครับ กลุ่มนี้นะครับ จะเป็น Lunar Lake ส่วน กลุ่มที่เป็น โน้ตบุ๊กทั่วๆไปนะครับ ก็น่าจะออกมาหลังงาน CES ปี 2025 ก็คือจะเป็น Arrow Lake Mobile นะครับ แล้วก็จะเป็น Arrow Lake Premium Mobile ออกมาช่วงประมาณเมษา ปีหน้าก่อนงาน Computex 2025 นะครับ อันนี้คือ ในส่วนของ mobile นะ mobile ก็คือตัว แล็ปท็อปโน้ตบุ๊กนั่นแหละครับ ทีนี้ในส่วนของตัว แพลตฟอร์มเดสก์ท็อปบ้างนะครับเดสก์ท็อปก็ทุกคนก็คงจะทราบแล้วก็คือจะมีในส่วนของ Arrow Lake S นะครับ อันนี้หลาย ๆ สื่อก็พูดไปแล้ว เราก็คงจะไม่ต้องลงลึกอะไรมากมายนะครับสำหรับ Arrow Lake เนาะ ทีนี้ตัวใหม่ที่เปิดตัวมากับข่าวสารในอีเมลก็คือ High End Desktop ครับHigh End Desktop ของทาง Intel นะครับ โดยเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้เขาจะมีการเปิดตัวชิปเซ็ตขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ใช้ชื่อว่า W890 นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วข้อมูล W890 นี่มีมาก่อนหน้านี้ นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย W890 กับ Z890 มันจะซ้ำซ้อนกันอยู่นะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเมื่อก่อนนี้ถ้าเรามาแจกแจงแพลตฟอร์มตั้งแต่ gen เก่าๆนะครับ ตัวซีรีส์ของเดสก์ท็อปเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ ชิปตั้งแต่รุ่นB Series H Series แล้วก็มาทางด้านของ น่าจะเป็น X Series แล้วก็ Z Series นะครับ ประมาณนี้ของตัวเดสก์ท็อปต่างๆนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ Gen 13 14 เพื่อให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้นะครับ ก็คือ Gen 13 14 เองมันก็จะมีชิปเซ็ต ที่เป็นของ Workstation นะครับ แล้วก็ ทางด้านของตัว Z Series อย่างเช่น Z790 นะครับ ในเมนบอร์ดตัว Gen 13 14 นะครับ Z790 ก็จะมีตัวชิปเซ็ตระดับ Workstation คู่ขนานนะครับ ก็คือจะเป็นW790 แล้วโทษทีครับ ขออภัยครับ W780 นะครับ ก็คือเป็นชิปเซ็ตที่ออกแบบมาสำหรับพวกเครื่อง เซิร์ฟเวอร์ระดับเล็กนะครับ ก็คือเป็นการใช้ die ของ CPU ระดับ consumer นี่แหละนะครับ แต่ว่าใช้ชื่อใช้แบรนด์อีกทีหนึ่งว่าเป็น Xeon นะครับ แล้วก็มาขายในตลาดตัวเซิร์ฟเวอร์ระดับ entry level หรือระดับต้นนะครับ ทีนี้ ตอนนี้ในส่วนของ High End Desktop นะครับ ก็ สำหรับ Intel ก็ถือว่าร้างลาไปนานมากตั้งแต่ X299 ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ถัดจาก X299 แพลตฟอร์มเดิมที่เราใช้กันอยู่คือ LGA 2066 มาแล้ว ก็จะมีแพลตฟอร์ม W790 W790 นี่ก็คือตัว Sapphire Rapid แล้วก็ Emerald Rapid ซึ่งตอนนี้อย่างที่เราได้เล่าไปคือมันตกรุ่นไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีแพลตฟอร์มใหม่ก็คือ LGA 4710 แล้วก็ LGA 7529 นะครับ จะมาเป็นตัว ต่อจากตัวแพลตฟอร์ม LGA 4677 เดิมนะครับ ตอนนี้ก็มีชิปเซ็ต W890 ตัวใหม่นะครับ แต่ว่าชื่อเนี่ยผมเข้าใจว่ายังไม่ final นะครับ เพราะว่าตัว ข้อมูลต่างๆที่เราได้มาตอนนี้ มันยังคงเป็นไปได้ทั้งสองแบบก็คือตัว W890 กับ Z890 ที่จะลงในแพลตฟอร์ม Arrow XS เนี่ยมันจะคล้ายๆกันเลยมี PCIe อะไรเหมือนกันทุกอย่าง ซึ่งตรงนี้อาจจะตัวที่เป็น High End Desktop จริงๆ อาจจะเป็น X899 chipset ก็ได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัว X899 chipset นี่มันอาจจะไม่มีความจำเป็น ที่Intel จะออกมา ใช้ chipset เป็นตัวแบ่งแยกก็ได้นะครับ เพราะว่า CPU อย่างที่เราทราบกันดีว่าตั้งแต่ Granite Rapid เป็นต้นไปเนี่ยมันเป็น SoC หมดแล้วคือ System on Chip หมดแล้ว นะครับ หมายความว่าตัว CPU เองเนี่ยมันมีทั้งตัว PCH หรือว่าตัว South Bridge ที่ดูแลอุปกรณ์พวก USB นะครับ พวก Sound on Board พวก LAN on Board อะไรต่างๆเนี่ย integrate อยู่ในตัว CPU เลย ดังนั้นมันไม่น่าจะมีความจำเป็นต้องใช้ chipset เหมือนกับกรณีของZ890 นะครับ ดังนั้นข้อมูลตรงนี้ ยังไม่100%นิดหนึ่งว่าจะใช้ชื่อว่า W890 หรือ X899 นะครับ เพียงแต่ว่ามีมาแน่สำหรับ High End Desktop ซึ่ง จะเป็นพื้นฐานของ Granite Rapid X นะครับ Granite Rapid X ก็คือตัว CPU รุ่นใหม่ที่ใช้ใน Xeon 6P Core ที่จะเปิดตัวในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ และแน่นอนครับในเมื่อมันใช้ Socket 4710 เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเมนบอร์ด High End Desktop ของ Intel เนี่ยก็จะสามารถใช้ทั้ง ชิปที่เป็น Granite Rapid X หรือว่าอาจจะเป็น Core X Series รุ่นใหม่ที่ภายใต้สถาปัตยกรรม Redwood Cove แล้วก็ Lion Cove นะครับ ที่เป็น P Core ล้วนๆเนี่ย สามารถใช้งานกับ ตัวบอร์ดตัวใหม่นี้ได้ แล้วก็ตัว Xeon P Core และก็ E Core ด้วยนะครับ พิเศษสุดตรงนี้คือ E Core ที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็สามารถใช้กับบอร์ด ตัวใหม่นี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางผู้ผลิตเมนบอร์ดหลายๆเจ้านะครับ ก็มีการ confirm ออกมาแล้วนะครับ มี Asetek นะครับ มีทางด้านของ ASRock Gigabyte แล้วก็ MSI นะครับสำหรับบอร์ด High End Desktop ก็คาดว่านะครับ น่าจะมีการเปิดตัวแพลตฟอร์ม High End Desktop เนี่ยในช่วงเวลาประมาณเดือนมีนาปีหน้า นะครับ ปีนาปีหน้าก็น่าจะหลัง Arrow Lake S ลงสู่สนาม เล็กน้อยนะครับ อาจจะประมาณสักเดือน 2 เดือนอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะต่อยอดความสำเร็จมาแข่งกับแพลตฟอร์ม Threadripper ของทางด้าน AMD นะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคอความแรงสาย Intel นะครับ ที่รอคอย มานานนะครับ ตั้งแต่ Sapphire ตั้งแต่ตัว โทษทีนะครับ ตั้งแต่ Core X Series Gen 10 นะครับ ก็คือ 10980XE ตอนนี้ก็มีภาคต่อแล้ว ก็คือตัวชิปเซตใหม่เนี่ยครับ ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็น W890 หรือว่า X899 นะครับ ยังไม่แน่ใจ เพราะว่าตัว CPU มันเป็น SoC อยู่แล้ว ไอ้ตัวชิปเซตที่เขาใส่เข้าไปเนี่ย มันอาจจะเพื่อ เหมือนกับเพิ่มมูลค่าของเมนบอร์ดเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ อาจจะมีการ รองรับ USB 4.0 หรือว่า Thunderbolt 4 เรื่องต่างๆเนี่ยที่เป็น I/O ในระดับที่ ทันสมัยอะครับ ซึ่งตรงนี้ข้อมูลถ้ามีอัปเดตเราจะรีบรายงานทันทีนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลย เดิมที่ผมคิดว่า จะมา ไลฟ์สดเอาในช่วง วันจันทร์นะครับ แต่คิดว่าโอ้ข่าวมาแล้วก็รีบมาบอกกันก่อนดีกว่า ว่าสำหรับคอ High End Desktop ฝั่ง Intel ก็เริ่มมีความหวังแล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราได้ข่าวมาจากทาง Intel เหมือนกันนะครับ ก็ คิดว่าในเดือน ตุลานี้นะครับ ทาง Intel ก็จะมีการโหม ประชาสัมพันธ์ การเปิดตัว Xeon 6 นะครับ P-Core นะครับ ก็คือตัว Granite Rapid นี่นะครับ โดย Granite Rapid ก็จะมี 2 แพลตฟอร์มอย่างที่ได้เล่าให้ทุกคนฟังไปแล้วคือ 7529 อันนี้จะไปถึง 128 core นะครับ แล้วก็ 256 thread ส่วนทางด้านของตัวเล็กหรือ LGA 4710 นี้น่าจะประมาณ 88 core นะครับ 88 core แล้วก็ 176 thread นะครับ เดี๋ยวลองดูความชัดเจนอีกทีหนึ่งในช่วงของการทำตลาดใน บ้านเรานะครับ ว่าจะมีการ adjust ราคาลงมาสู้กับทางด้านของฝั่ง AMD Threadripper นะครับ gen เก่านะครับหมายถึงว่า Threadripper 7000 นะในตลาดตอนนี้ ลงอาจจะอยู่ใน step ราคาช่วงตัวละประมาณ 100,000 ถึงประมาณ 250,000 บาทราวๆนี้นะครับ ก็จะมีการสู้ราคากันพอสมควรนะครับ เดี๋ยวลองดูนิดหนึ่งว่าทาง Intel เขาจะ ใจป้ำขนาดไหน เพราะตอนนี้ถ้าถามว่าสมรภูมิในตลาด คอมพิวเตอร์บ้านเราตอนนี้มันแทบจะเป็นสีส้ม AMD กินไปหมดแล้วนะครับ ความสนใจทั้งหมดมันไปอยู่ที่แพลตฟอร์มของฝั่ง AMD หมด ก็ต้องดูว่าทาง Intel เขาจะแก้เกมยังไงต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวล่าสุดที่มาอัปเดตให้พี่น้องฟังกันในช่วงวันสารทจีนนะครับ ในส่วนตัวผมเองนะครับ ก็ถือว่าข่าวนี้มันก็ช่วยทำให้ คอ CPU ประเภท Core X Series อย่างเราก็ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจนะครับ ว่าในที่สุด แพลตฟอร์มที่เรามองว่า มันจะ ยาวที่สุดในช่วง 7 ปีข้างหน้าเนี่ยมันออกมาแล้วคือ LGA 4710 สาเหตุที่ผมมองว่ามันจะยาว ในช่วง 7 ปีข้างหน้า เพราะว่าตัว ซ็อกเก็ตนี้นะครับซ็อกเก็ต E2 เนี่ยมันมีความหลากหลายของ CPU Xeon มากขึ้นนะครับเมื่อก่อนนี้ถ้าเป็น LGA 4677 เนี่ยพูดตรงๆเลยก็คือ มันเป็น CPU ระดับที่เรียกว่าเน้น P core อย่างเดียว นะครับเน้น P core อย่างเดียวเพราะฉะนั้นราคามันไม่ถูกแน่นอน ราคามันก็จะมี ถ้าเรียกว่า ต่ำสุดราคามิตรภาพสูงสุดก็ต่ำๆเลยจริงๆก็น่าจะประมาณสัก Xeon ตัวเล็กสุด ผมได้ยินว่า8 core นะครับ ในบ้านเราก็ได้จะประมาณสักตกประมาณ 18,000 ถึง 20,000 นะตัว8 core 16 thread สำหรับ Xeon Gen 4 นะครับ แล้วก็มา16 core ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 3-4 หมื่นบาทราวๆนี้นะครับ ก็มันก็ยังเป็นราคาที่ถ้าถามว่าไปเทียบกับ CPU Consumer อย่าง Ryzen 9 9950X ซึ่งเป็น 16 core เหมือนกันของ แพลตฟอร์ม AM5 เนี่ยซึ่งราคาตอนนี้ AM5 26,500 บาทนะครับในขณะที่ Xeon 16 core นี่ 40,000 กว่ามันก็ยังสู้กันไม่ได้นะครับก็ถือว่า Xeon ยังแพงกว่าแล้วก็สถาปัตยกรรมเก่ากว่า อะไรที่ มันห่างกันมากๆในเรื่องราคานี้ก็เราก็มองว่า น่าจะทำให้ Intel แข่งขันยากพอสมควรในตลาด Workstation ตรงนี้นะครับแต่ว่าแน่นอนแหละตัวแพลตฟอร์ม AM5 มันเป็นตันที่ 16 core ณ ปัจจุบันนะครับในอนาคตอาจจะขยายไปถึง 32 core อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟัง แต่ปัจจุบันมันตันแค่ 16 core ในขณะที่แพลตฟอร์ม LGA 4677 นะครับซึ่งเป็น Xeon Gen 4 มันไปได้ถึง ล่าสุดนี้ 64 core นะครับของ Emerald Rapid ก็คือ Gen 5 ครับอันนี้ก็คือจะเป็นทางเลือกที่ user แต่ละคน จะสามารถเลือกได้ว่าจะไปแค่ไหนไปตามงบหรือว่าไปตาม การสเกลของแพลตฟอร์มนะครับในส่วนของ 4677 เราพูดไปแล้วเนาะทีนี้มาดู 4710 ที่ผมว่ามันน่าสนใจ มากกว่าคืออะไรนะครับ 4710 เนี่ยอย่างที่ทุกท่านได้เห็นแล้วนะมันมี E-core ก็คือ Crestmont Core ในช่วงแรกนี้ Crestmont นี่เป็นของเก่า เราทราบดีว่า Crestmont เนี่ยมันอยู่ในCPU Gen 12 Alder Lake เป็นตัว E-core ของ Gen เก่า ถ้าเกิดสมมติว่า ตัวนี้นะครับราคามันถูกลงหรือตกรุ่นไปแล้วเนี่ย CPU มันจะสเกลได้นะครับไปถึง 144 core นะครับ 144 core ในแพลตฟอร์ม 7529 ส่วนทางด้านของ 4710 ที่จะเป็นแพลตฟอร์มหลักเนี่ยมันก็ไปถึง 72 core 72 core นี่ถ้าสมมติว่าเราเทียบแล้วนะครับกับ CPU ในระดับ ตลาด เดสก์ท็อปทั่วๆไปนะครับก็ถือว่า แจ๋วอยู่นะครับ 72 core แล้วก็เป็น E core ตัวเก่า แต่ว่ามันไม่หยุดแค่นี้นะครับ เพราะว่าตัว LGA 4710 เนี่ย มันรองรับสถาปัตยกรรมตัวใหม่คือ Skymont ด้วย Skymont ก็คือ E core ที่จะอยู่ในตัว Arrow Lake ใช่ไหมครับ ตอนนี้ Crestmont กับ ตัว Skymont เนี่ย ตัว Gracemont เดิมนะครับ มันเทียบเท่ากับSkylake นะครับ ส่วนตัว Skymont ตัวใหม่ที่อยู่ใน Arrow Lake เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเทียบได้ประมาณสัก Golden Cove อะไรประมาณนี้นะครับ Golden Cove Core ในตัวAlder Lake เลยทีเดียวสำหรับตัว E Core ตัวใหม่นะครับ คือ Skymont ที่ล่าสุดเพิ่งเปิดตัวไป พร้อมกับตัว Lion Cove P Core นะครับ ทีนี้เมื่อแพลตฟอร์มตัวนี้มันรองรับในส่วนของ E Core Gen ใหม่ด้วย แล้วก็ตัว P Core Gen ใหม่ด้วย P Core Gen ใหม่ตอนนี้ P Core ตัวที่จะเปิดตัวในเดือนพฤศจิกานะครับ ก็คือตัว Redwood Cove Core Redwood Cove Core นี่ก็คือใช้ในตัว Meteor Lake นะครับ Meteor Lake ก็คือ Core Ultra 100 Series นะครับ แต่ว่ามันจะเป็น P Core ล้วนๆเลยนะครับ ในตัวตอนเดือน พฤศจิกายน ทีนี้ตัวที่จะอัปเกรดต่อไปก็คือ Lion Cove P Core หรือ Diamond Rapid นั่นเองนะครับ Diamond Rapid X นี่ก็เป็น CPU ที่น่าจะวางจำหน่ายในช่วงปี 2026 นะครับ 2026 ต้นปี นะครับ ดังนั้นผมมองว่าคนที่ลงทุนกับแพลตฟอร์ม High End Desktop ของ Intel เนี่ย จะ สามารถลองเลือก CPU มาใช้งานได้ถึง 4 แพลตฟอร์ม 4 แพลตฟอร์ม คือถ้าเกิดเราเลือก 4710 การอัปเกรดเป็นบอร์ดตัวนี้ ในเบื้องต้นเราได้ใช้ Redwood Cove หรือ Granite Rapid P Core แล้วก็ตัว E Core ก็คือตัว Gracemont Core 144 Core โทษทีครับ 72 Core นะครับสำหรับแพลตฟอร์ม LGA 4710 อันนี้คือตัวเลือกช่วงแรกๆ ถัดไปนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปเราจะได้ใช้ตัว P Core ของ Diamond Rapid นี่น่าจะขึ้นไปถึง ผมคิดว่าตัว P Core เนี่ยนะครับ น่าจะประมาณ 100 up 100 core up นะครับ ส่วนทางด้านของ E Core นะครับ ก็น่าจะเกิน น่าจะประมาณสัก100ที่ได้ข้อมูลตอนนี้นะณวันนี้นะครับ น่าจะไปอยู่ที่ประมาณ 180 กว่า core นะครับ คือ 1 core 1 thread ของ Skymont นะครับ ซึ่งตัวนี้ตัว Diamond Rapid แล้วก็ตัว P Core ตัวต่อไป มันจะผลิตด้วย node 18A ของ Intel นะครับ คือหน่วยอังสตอมตัวแรกของ Intel ในปี 2025 ซึ่งก็เป็นอะไรที่ ถือว่าถ้าเราลงทุนทีเดียวก็น่าจะใช้งานได้ยาวพอสมควรสำหรับบอร์ด LGA 4710 นะครับ แต่ตอนนี้บอร์ดที่น่าสนใจยังไม่ออกนะครับ คงต้องรอสักประมาณเดือนเมษา ปีหน้านะครับ 2025 ซึ่งจะมีตัว บอร์ดน่าสนใจเช่น Rampage อาจจะเป็น Rampage 7 ขึ้นมาก็ได้นะครับ ต่อจาก Rampage 6 Extreme ที่ผมใช้อยู่ ตอนนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆ High End Desktop ที่นำมาฝากกันในช่วงวันศาสตร์จีนวันนี้นะครับ แล้วก็ เรื่องอื่นๆตอนนี้นะครับ ก็น่าจะเป็น โฟกัสไปที่ตัว เกี่ยวกับ แพลตฟอร์มของทาง Windows เองนะครับ ก็น่าจะมีการเปิดตัว Windows รุ่นใหม่นะครับ ตอนนี้ชื่อชั่วคราวคิดว่านะครับในช่วงกลางเดือนหน้า นะครับ กลางเดือนหน้าตอนนี้เบื้องต้นเราให้ใช้ชื่อว่า Windows 12 ไปก่อนแล้วกันนะครับ จากข่าวที่มีการหลุดมาหลายๆ กระแสนะครับว่า Windows 12 จะมาเดือนหน้าประมาณ 16 กันยานะครับ เดือนหน้าก็ต้องรอดูกันนิดหนึ่งว่าถึงเวลาจริงๆแล้วเขาจะใช้ชื่อ Windows 12 หรือเปล่าหรือจะมีการ เปลี่ยนอีกก็ได้นะครับ อาจจะเป็น Windows 2025 เหมือน Windows Server 2025 ตัว Insider Preview ที่เราทดสอบก็เป็นไปได้นะครับ ก็ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะทำให้ วงการคอมพิวเตอร์ PC นะครับ มีความคึกคักอย่างมากในปีหน้าปี 2025 นะครับ ซึ่ง ถ้านะครับ ถ้ารัฐบาลประเทศเรานะครับ สามารถบริหาร ราชการแผ่นดินได้ดีนะครับ ทำให้ค่าเงินบาทเรากลับมา อยู่ในระดับเคลื่อนไหวอยู่ในประมาณ ตอนนี้มันประมาณ 33 35 บาทต่อเหรียญสหรัฐนะครับ ถ้าเรามองในแง่ มองโลกสวยก่อนแล้วกัน คือถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นซะก่อนนะครับ แล้วก็รัฐบาลสามารถบริหาร เศรษฐกิจเนี่ย ไป ได้ดีนะครับ อย่างที่ หาเสียงหรือแถลงนโยบายไว้อะไรต่างๆนานาเนี่ยเงินบาทน่าจะกลับไปแข็งค่าในระดับ 32-33 บาท ต่อเหรียญสหรัฐ ซึ่งตอนนั้นก็น่าจะทำให้ พวกเราทุกคนที่รอคอยแพลตฟอร์มฝั่ง Intel ได้ใช้ของดีราคาถูก เข้าถึงง่ายขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ทั้งหมดนี้มันอยู่ที่ รัฐบาลอย่างที่ผมเล่าให้ฟังในคลิปที่แล้วครับ ว่าเขาจะสามารถฝ่าฟัน ไปได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องข่าว ไอทีกันน่าจะจบแล้วคือ Windows รุ่นใหม่จะเปิดตัวในกลางเดือน 9 เดือนหน้านะครับ ลองดูว่าเป็น Windows อะไรนะครับ ตอนนี้ผมให้ชื่อชั่วคราวว่า Windows 12 ไปก่อน นะครับ อันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ Windows Insider ทั่วโลกก็ยังไม่มีใครรู้ ตอนนี้มีแต่codename Windows Next แค่นั้นเองนะครับ ขึ้นมาใน จดหมายถึง Insider ต่างๆนะ ทีนี้ก็ตัว CPU High End Desktop เนี่ย ก็กว่าจะคลอดเป็นรูปเป็นร่างมาก็น่าจะประมาณเดือนเมษานะครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมช่วง Core X Skylake X ออกก็ จะมีการแถลงข่าวในช่วงเดือนมีนา นะครับ แล้วก็มาเป็นตัว Qualify Sample เลยในช่วงของเดือนเมษายน ปี 2017 อันนี้คือตัว Core X 7980XE ที่ผมพูดถึงเนาะ ส่วนตัว Granite Rapid X เนี่ยก็น่าจะใช้ไทม์ไลน์เช่นเดียวกัน ก็คือมีการแถลงข่าวสักมีนา 2025 แล้วก็มีการ เปิดตัว CPU ตัวอย่างเลย แล้วก็มีบอร์ด มี อะไร support หลาย ๆ เจ้านะครับ ซึ่งตัวเมนบอร์ดเนี่ยเบื้องต้นน่าจะ support DDR5 Quad Channel นะครับ คือ 8 8 8 Channel เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นจุดขายสำคัญของแพลตฟอร์ม High End Desktop ของ Intel เลยทีเดียว หลังจากที่ยังติดอยู่ที่ 4 Channel มานานตั้งแต่สมัย ตัว Core X Series นะครับ Quad Channel มานานมากนะครับ ตอนนี้ก็จะเพิ่มมาเป็น 8 Channel เลยนะครับสำหรับแพลตฟอร์ม Granite Rapid X ตัวนี้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการเมืองเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนที่จะ <laughs> ลากันไปในคลิปนี้ ก็หลายๆคนก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นใน เหตุการณ์บ้านเมืองของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ เหมือน ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ในบ้านเมืองเรามันก็ขึ้นอยู่กับทางรัฐบาลก็แล้วแหละว่าเขาจะ พาเราไปทางไหน ก็ภาวนาว่าขอให้เงินบาทมันกลับมา แข็งค่า ขึ้นเหมือนเดิมนะครับทำให้เราได้เข้าถึง ฮาร์ดแวร์ใหม่ๆในราคาถูกลง แล้วก็เศรษฐกิจดีนะครับ ก็คาดหวังว่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าในท่ามกลางความกังวลนี่ผมก็ว่า ไม่แค่ตัวเราเองหรอกไม่แค่ตัวผมเองหรอกถ้าที่คุยกับเพื่อนๆนักธุรกิจใน แวดวง เดียวกันนะครับ แล้วก็คุยกับเพื่อน ที่เล่นคอมมาด้วยกันตั้งแต่สมัยนานๆมา คือทุกคนก็เดาได้ว่ามัน ถ้า นายก ขึ้นมาลักษณะนี้เนาะ นามสกุลนี้อะไรประมาณนี้บทสรุปมาสองรอบแล้วมันก็ไม่รู้จะ จบลงแบบเดิมอีกหรือเปล่านะเราก็คาดหวังว่ายังไงก็ อยากให้มันเกิดแบบ ปฏิวัติเหมือนเดิมเลยครับ เพราะว่ามันจะลูปยาวมากเลยนะครับ อย่างเช่นรอบแรกนี่ตอนที่ถ้าทุกคนจำได้เนาะปี 2549 19 กันยา 49 ก็ ปฏิวัติไปแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็ในปี 57 นะปฏิวัติอีกที 57 49 มาถึง 57 ก็ ลองนับ ดูแล้วกันครับ ประมาณ 8-9 ปีเนาะรอบแรกนี่ประมาณ 49 เนาะมาถึง 57 เนี่ยประมาณ 8 ปี ส่วนรอบปัจจุบันเนี้ยก็คือ 57 มาถึง 67 เนี่ย ก็ 10 ปีนะครับ 10 ปีกลับมาอีกแล้วนะครับ ก็ รอบต่อไปเนี่ยผมกลัวว่ามันจะยาวยาวขึ้นเรื่อยๆ ในวงรอบของการ ปฏิวัติแล้วก็เราก็ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่า อะไรล่ะ สถานการณ์ที่การเมืองบ้านเราเป็นอย่างนี้นะไปอีกประมาณสักอาจจะทีนี้10อาจจะถึงขนาด12ปี ขึ้นไปเลยก็เป็นไปได้นะดังนั้นก็มันตรงนี้ครับพูดตรงๆก็คือมันเราเห็นข่าวสารจากเทคโนโลยีต่างๆเนาะจากเมืองนอกจากต่างประเทศเนี่ยเขาพัฒนาไปเรื่อยๆนะเขาไม่ได้หยุดรอประเทศไทยของเรา ถ้าเรายังคง วนลูปอยู่กับ วัฏจักรเดิมๆอย่างเงี้ยนะครับไม่ไปไหนมาถึงไหนเลยเนี่ยผมมองว่ามันก็เสียเวลา ของทุกคนไปโดยเปล่าประโยชน์โดยเฉพาะยิ่งคือทุกคนมีเวลาที่จำกัด นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือว่า เพื่อนๆสมาชิกที่รับฟังอยู่ก็ตามนะครับทุกคนก็มีช่วงเวลาชีวิตที่ เรา ต้องใช้มันอย่างที่มีคุณค่านะครับถ้าเราผ่านไป10ปีโดยที่ไม่มีการ พัฒนาอะไรขึ้นมาในชีวิตเราเลยนะครับมันก็เสียดายเวลาที่เราจะ สร้างสรรค์หรือพัฒนาต่อยอดธุรกิจไป อย่างที่มันควรจะเป็นนะครับมันก็จะทำให้ ตรงนี้เรา ไม่เฉพาะเราเสียโอกาสนะลูกหลานเราทุกคนก็เสียโอกาสตามไปด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง ก็คิดว่า มาถึงจุดนี้นะครับทุกคนก็คงจะต้องเตรียมความพร้อมรับมือทั้งสถานการณ์ที่เป็นบวกและก็เป็นลบนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เนื่องในโอกาสวันศาสตร์จีนนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับกับเทศกาลแห่งความสุขนะครับไหว้บรรพบุรุษต่างๆก็ขอให้ ผลการเปลี่ยนตัวผู้นำครั้งนี้นะครับนำมาซึ่งความสุขให้กับเพื่อนๆทุกคนในประเทศและก็ อาจจะนำพาประเทศเรากลับไปสู่ ยุคที่มีความหวังอีกครั้งนะครับตามที่ทุกคน คาดหวังและตั้งใจไว้นะครับสำหรับคลิปนี้เฮียตี๋ Adventure Channel ก็มาบอกข่าวเรื่อง High End Desktop นะครับ Granite Rapid X ความหวังใหม่ของ Intel ที่จะต่อสู้กับ Threadripper จาก AMD มาแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้คิดว่าอีกไม่นานเกินรอนะครับแพลตฟอร์ม LGA E2 4710 น่าจะเป็นแพลตฟอร์มอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่ได้รับความนิยม ไม่แพ้ในอดีตที่ผ่านมาอย่างเช่นแพลตฟอร์ม LGA 1366 นะครับก็คือ Core i Core X รุ่นแรกนะครับของคุณแพทเกลซิเกอร์ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Sandy Bridge E นะครับ Sandy Bridge E นี่เป็น LGA 2011 แล้วก็จะมี LGA 2011 อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น Ivy Bridge E นะแล้วก็มาเป็น 20 เดี๋ยวผมนึกก่อน ชื่อแพลตฟอร์มเดี๋ยว2013อ่ะไม่ แน่ใจนะครับก็คือ Haswell E แล้วก็มาเป็น อะไรนะ Broadwell E แล้วก็มาเป็น Skylake X 2066 LGA 2066 ขึ้นมาถึง Castle Lake X แล้วก็ถัดมาก็กระโดดมาเป็น LGA 4677 กับ Xeon W ทีนี้เราจะกระโดดข้ามไปแพลตฟอร์ม LGA 4710 หรือแพลตฟอร์ม E2 ไปด้วยกันครับก็คิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆ Intel ที่รอคอย High End Desktop รุ่นใหม่นะครับ เหมือนผมที่ผมรอมาประมาณ 7-8 ปีเหมือนกัน ที่จะอัปเกรดนะครับ เพราะตอนนี้เท่าที่ลองดูในตัวเลือกในตลาด ก็ยังไม่มี CPU รุ่นไหนที่ว่าโดนใจเราเหมือนกับ พวก X Series Intel เดิมนะครับ ตอนนี้ก็ มาเล่าให้พี่น้องทุกคนฟังสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก สุขสันต์วันศาสตร์จีนครับ สวัสดีครับ